ผมวันนี้นะอ่านะครับผมวันนี้นะครับ ก็มีรถมาลงเทรลเลอร์กันอีกแล้วอ่ะคันแรกลงมาแล้วนะครับผม ยาริส ตัวใหม่นะครับ เข้าไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปพากระทูกันตรงนู้นนะครับ เราไม่แน่ใจว่าของเราลงกี่คันนะครับวันนี้ อ่า มีก็ของ รอบก่อนนะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอให้ดูนะครับ เนื่องจากเอ่อติดธุระนิดหน่อยนะครับผม อ่าวันนี้ก็มีรถสวยๆเข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน ด้านนู้นกันเลยนะครับผม อ่า อ่าเดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับผมเป็นยาริส ยาริสตัวใหม่นะครับ อ่า เขาจะเอารถไปแล้วนะครับ อ่า เอาไปจอดตรงนู้นก่อนนะครับผม นะครับนี่เป็นโกดัง เป็นโกดังรถเลยก็ว่าได้นะครับผม อ่า ดูได้เลยนะครับว่ารถเข้ามา วันแรกก็สภาพนี้เลยนะครับ อ่า เป็นยาริส อ่าดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับ เออถ้าเราเราเราประมูลรถเข้าหรือว่าเออเราซื้อรถเข้าเนี่ย เดี๋ยวเราลบรถแป๊บนึงนะครับ มีรถเข้าออกวุ่นวายนิดนึงนะครับเช้านี้ ลูกค้ามา ติดต่ออะไรไม่รู้นะครับอ่ะนะครับ ก็ พูดกัน ได้เลยว่าถ้ารถเรานะครับ ไม่ไม่สวยจริงนะครับ เราก็ไม่กล้าให้ดูตั้งแต่รถที่มันเข้ามานะครับคันนี้ก็เป็นยาริสนะครับผม ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตามสำเนา มีสำเนามาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เลขไมล์นะครับผมเลขไมล์ห้าหมื่นโล นะครับ อ่า สวยๆกันเลยนะครับผม อ่าไปดูคันถัดไปนะครับ อ่าสามารถดูได้รอบคันนะครับว่าเออมันไม่มีร่องรอยการชนหนักหรืออะไรมานะครับ แต่ว่าแบบมันต้องมีอยู่แล้วครับขึ้นชื่อว่าเป็นรถมือสองมันจะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เราก็ให้ดูได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นร่องรอยเล็กน้อยนะครับก็คือขัดให้อะไรให้มันก็เรียบร้อยหรือว่าแบบเป็นรอยอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะมีรอยแบบนี้นะครับ เราก็กล้าให้ดูอ่ะอย่างนี้เราก็ถ้าขัดไม่ออกถ้ามันเข้าเนื้อสีครับอ่ะเราก็จะเก็บสีประมาณเนี้ยคือรถที่เรานะครับ ถ้าบอกว่าเก็บสีเนี่ยมันจะเก็บประมาณเนี้ยนะครับ แผงเนี้ยถ้าเราไม่เก็บให้ลูกค้ามันก็จะดูว่ามันไม่ดีนะครับรถ ซื้อรถต้องแพงนะครับทำไมเขาไม่ยอมเก็บสีให้อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเก็บสีก็คือว่ารถมันต้องไม่ชนหนักหรือพลิกคว่ำมานะครับผมอ่า อ่ะมาดูคันถัดไปนะครับ Isuzu D-Max X Series X Series ตัวนี้จะเป็นโฉมเก่านะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลัง น่าจะใช่นะครับ ผมเห็นมีกล้องหน้าอยู่ อ่านี่นะครับผม X Series ใครหาอยู่รีบเลยนะครับผม เอ้ มาดูครับอาจจะตามมาดู โอ้ อ๋อมีจอ นะครับ มีจอมีอะไรเรียบร้อยนะครับผม รถวิ่งอยู่แสนโลนะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด วิ่งอยู่แสนสาม เป็นเลขไมล์ที่แบบน้อยมากนะครับ เป็นเลขไมล์ที่แบบน่าคบหา นะครับผมเป็นเลขไมล์น้อยๆนะครับ อ่า ให้ดูกันคร่าวๆพอนะครับ เดี๋ยวถ้ารถมันเสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเพิ่มนะครับผมอ่าเนี่ยคือ ประมาณเนี้ยพวกตำรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ มันจะอยู่ที่เดิมนะครับผมคือเราก็แกะให้ดูกันเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับอ่าเนี่ยมันจะมีร่องรอยแบบนี้นะครับ เป็นร่องรอยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเราก็จะเก็บให้นะครับ จะขัดให้นะครับผมเดี๋ยวเพราะว่าเออแล้วก็ช่วงนี้นะครับ ลูกค้าเอ่อช่วงโรคระบาดนะครับ ลูกค้าหายห่วงได้เลยนะครับ มาซื้อรถกับทางเรานะครับ เราจะมีการทำสปาภายในนะครับ แล้วก็ภายนอกภายนอกคือเราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ หายห่วงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะมาดูคันถัดไปนะครับ อ่าเดี๋ยวให้คุณพี่มุกพาดูก่อนนะครับผมพอดีเดี๋ยวเสร็จ
ได้ค่ะ คันนี้ก็มา ดูคันนี้คือเป็น มาด้านะคะ
มาด้าสองหรือเปล่า
มาด้าสองหรือเปล่า
นะครับ
นี่นะคะ ก็ของเราก็สามารถที่จะสแกนได้เลย
อ่า ตรวจสอบได้เลยนะครับผม
ตรวจสอบได้เลยนะคะ ไม่มีการ
อ่า
น้ำท่วมชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรมาแต่อย่างใดนะครับผม ตัวนี้รถปีอะไรเอ่ย เป็นมาเป็นมาสด้าสองนะครับ ปีสองพันสิบห้าอ่า เป็นมาสด้าสอง แบบสี่ประตูนะครับ
อ่ะถ้าใครที่หามาด้าสองปีสิบห้าอยู่ก็เป็นคันนี้นะคะ
อ่า คันนี้วิ่งอยู่อยู่แปดหมื่นโลนะครับ ก็วิ่งน้อยนะครับผม ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปปุ่มสตาร์ท นะครับ
อันนี้เป็นตัวท็อปใช่ไหมคะคุณ
อ่าใช่ครับผม เดี๋ยวเช็ครุ่นกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ารถเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ดูใหม่นะครับ
แต่ถ้าใครที่ร้อนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลย เราก็จะรีบทำให้เลยนะคะ
อ่าใช่นะครับผม
ไม่นาน แป๊บเดียวรถก็ได้ออกแล้ว เพราะว่ารถของเรามาไวไปไว
ใช่นะครับ
เฉพาะเฉพาะเดือนนี้ก็มาประมาณสี่รอบแล้วนะคะ รถเข้าใหม่ใช่
มาหลายรอบมากเลยนะครับ คือสต็อกแน่นๆกันเลยนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวจะตามไปถ่ายข้างหลังครับ
แต่เข้ามาก็ไม่ไม่เกินแป๊บเดียวก็ เดี๋ยวก็จะออกอีกแล้ว สีดำสวยๆกันเลยนะคะมากับ Mazda สอง แล้วก็มี Vios สีขาวเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นช่วงนี้เป็นมันเป็นรถตลาดด้วยก็คือว่าขายง่ายมาก
อ่ะไอรุ่น Vios นี่เราก็จะไม่พูดมากนะครับ เราแค่ดูสภาพเฉยๆเพราะว่า Vios เป็นรถตลาดอยู่แล้ว รถมันเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่า ยังไงก็ขอฝากกันไปด้วยนะครับ ถ้าชอบถูกใจคันไหนก็คอมเมนต์มานะครับ มาสอบถามมาจับมาจองกันก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับเอ่อคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลากันแค่นี้นะครับ ผมพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ